การพยายามมากเกินไปทำให้คุณเสียเสน่ห์ เพราะอีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณต้องการเขามากเกินไป คุณเคยไหม ยิ่งพยายามเอาใจ ยิ่งใส่ใจ ยิ่งทุ่มเท แต่สุดท้ายกลับเป็นฝ่ายถูกมองข้าม ถูกเมิน และถูกลดคุณค่า คุณทำทุกอย่างถูกต้อง แต่ผลลัพธ์กลับผิดทาง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะความจริงข้อหนึ่งในจิตวิทยามนุษย์คือ สิ่งที่ได้มาง่ายเกินไป สมองจะตีความว่าไม่มีค่า ในโลกปัจจุบันที่เร็วไปหมด แชทได้ตลอด โทรหาได้ทันที ตอบไวภายในไม่กี่วินาที การพยายามมากเกินไป ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนดี แต่มันกำลังส่งสัญญาณบางอย่างออกไป โดยที่คุณไม่รู้ตัว สัญญาณที่บอกว่า คุณกลัวเสียเขา คุณยอมลดมาตรฐานของตัวเอง และคุณพร้อมจะให้แม้ไม่ได้รับอะไรกลับมา ซึ่งในเชิงจิตวิทยา นี่คือการลดคุณค่าในสายตาอีกฝ่ายแบบอัตโนมัติ บทความนี้ไม่ใช่เพื่อสอนให้คุณเล่นเกม ไม่ใช่เพื่อทำตัวเย็นชา และไม่ใช่เพื่อหลอกใคร แต่เพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไมการพยายามมากเกินไป จึงทำลายเสน่ห์ของคุณเอง และคุณจะหยุดวงจรนี้ได้อย่างสง่างาม โดยไม่ต้องง้อ ไม่ต้องฝืน และไม่ต้องเสียศักดิ์ศรี บทที่ 1 สมองมนุษย์ไม่เห็นค่าของสิ่งที่ได้มาง่ายเกินไป ลองนึกภาพตามผม คุณเดินเข้าไปในร้านกาแฟ ร้านหนึ่งมีคนขายยืนยิ้ม คอยถามตลอดว่า เอาอะไรดีครับ เอาเพิ่มไหมครับ ลดให้นะครับ เอาเลยนะครับ กับอีกร้านหนึ่ง คนขายนิ่ง สุภาพ ไม่เร่ง ไม่ง้อ แต่ดูมั่นใจในคุณภาพของร้านตัวเอง ถามจริง ร้านไหนทำให้คุณรู้สึกว่า ของร้านนี้น่าจะดีจริง นี่แหละครับ คือกลไกเดียวกันที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ทำไมความต้องการมากเกินไปถึงลดเสน่ห์ ในทางจิตวิทยาเมื่อสมองรับรู้ว่ามีใครบางคนต้องการเราอย่างมาก โดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรเลย สมองจะสรุปทันทีว่า ถ้าเขาต้องการเราขนาดนี้ แปลว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่น และเมื่อสมองเชื่อแบบนั้น คุณค่าของคุณจะลดลงทันที โดยที่อีกฝ่ายไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกคุณด้วยซ้ำ มันคือการทำงานอัตโนมัติของสมอง เปรียบเทียบให้เห็นภาพในโลกปัจจุบัน ในยุคโซเชียล ลองสังเกตดู คนที่โพสต์ตลอด รอคอมเมนต์ รอไลค์ ลบโพสต์เมื่อไม่มีคนสนใจ กับคนที่โพสต์นานๆ ครั้ง แต่ทุกครั้งมีคุณค่า ไม่อธิบายเยอะ ไม่ขอความสนใจ ใครดูน่าค้นหามากกว่ากัน คำตอบชัดเจนอยู่แล้ว เสน่ห์ไม่ได้เกิดจากการพยายามมาก แต่เกิดจากการมีชีวิตที่ไม่ต้องง้อใคร ความพยายามที่ผิดตำแหน่ง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การใส่ใจ แต่คือใส่ใจในระดับที่มากกว่าคุณค่าในตัวเอง เช่น รีบตอบทันที ทั้งที่ตัวเองก็มีชีวิต ยอมเปลี่ยนแผน เปลี่ยนเวลา เปลี่ยนตัวเอง ให้อภัยซ้ำๆ ทั้งที่อีกฝ่ายไม่เคยปรับปรุง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้สื่อว่าคุณเป็นคนดี แต่มันกำลังสื่อว่า คุณกลัวจะเสียเขามากจนยอมเสียตัวเอง และไม่มีอะไรทำลายเสน่ห์ได้เร็วไปกว่านี้อีกแล้ว คนที่พยายามมากเกินไป มักจะถูกมองว่าไม่มีค่า แต่ถูกมองว่าพร้อมจะให้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการถูกมองข้าม สรุปบทที่ 1 แบบเข้าใจง่าย สมองมนุษย์ไม่เห็นค่าของสิ่งที่ได้มาง่ายเกินไป การต้องการใครมากเกินไปเท่ากับลดคุณค่าในตัวเอง เสน่ห์เกิดจากความมั่นคง ไม่ใช่ความง้อ คนที่มีชีวิตของตัวเองจะน่าดึงดูดเสมอ และในบทถัดไป ผมจะพาคุณไปดูว่าทำไมคนที่นิ่งขึ้น พูดน้อยลง และถอยหนึ่งก้าวกลับทำให้อีกฝ่ายเริ่มรู้สึกขาดคุณ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย บทที่ 2 ยิ่งคุณนิ่งลงมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายยิ่งเริ่มรู้สึกว่าคุณมีค่า มีความจริงข้อหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อน เสน่ห์ไม่ได้เกิดตอนคุณพยายาม แต่เกิดตอนคุณหยุดพยายาม ฟังดูขัดแย้งใช่ไหมครับ แต่ในทางจิตวิทยา นี่คือกลไกที่ทรงพลังมากที่สุดอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์ของมนุษย์ สมองมนุษย์กลัวการสูญเสียมากกว่าการได้มา มนุษย์ไม่ได้ตัดสินคุณค่าจากใครให้มากกว่า แต่ตัดสินจากใครมีโอกาสจะหายไปได้ เมื่อคุณอยู่ตลอด ตอบตลอด พร้อมตลอด สมองอีกฝ่ายจะสรุปว่า เขายังอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรักษา แต่ทันทีที่คุณ เงียบขึ้น ตอบช้าลงอย่างเป็นธรรมชาติ หันกลับมาใช้ชีวิตของตัวเอง สมองอีกฝ่ายจะเริ่มทำงานทันทีคำถามแรกที่เกิดขึ้นคือ เขาหายไปไหน เราทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่ต้องการเราแล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นของคุณค่า เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัด ลองนึกถึงเพลงหนึ่งที่เปิดทุกที่ เปิดทุกวัน เปิดทุกชั่วโมง ช่วงแรกคุณอาจชอบ แต่ไม่นานคุณจะเริ่มรำคาญ กับเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ไม่ค่อยเปิด แต่พอได้ยินเมื่อไหร่ คุณจะหยุดฟังทันที มนุษย์ให้คุณค่ากับสิ่งที่ไม่พร้อมให้ตลอดเวลา ความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกัน ความเงียบที่ถูกต้องกับความเงียบที่ผิด ผมไม่ได้บอกให้คุณเมินเฉย เล่นตัว หรือทำให้อีกฝ่ายเจ็บปวด ความเงียบที่มีพลังคือ เงียบเพราะคุณมีชีวิต เงียบเพราะคุณกำลังเติบโต เงียบเพราะคุณเลือกตัวเองก่อน ไม่ใช่เงียบเพราะหวังผล ไม่ใช่เงียบเพื่อกดดัน และไม่ใช่เงียบเพื่อเอาชนะ คนที่นิ่งอย่างมั่นคงจะน่าดึงดูดกว่า คนที่พูดมากเพราะกลัวถูกทิ้ง ตัวอย่างในโลกปัจจุบัน โซเชียล และแชท สังเกตดีๆครับ คนที่ทักก่อนเสมอ คนที่ต้องเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาตลอด คนที่พยายามประคองทุกอย่างไม่ให้เงียบ มักเป็นคนที่ถูกมองว่าอยู่ตรงนั้นแหละ แต่คนที่ไม่ทักตลอด ไม่รีบตอบทุกครั้ง ไม่อธิบายตัวเองมากเกินไป กลับเป็นคนที่อีกฝ่ายคิดถึงตอนเงียบ เพราะสมองจะเริ่มสร้างคุณค่าให้สิ่งที่มันเริ่มขาด คุณไม่จำเป็นต้องหายไป แค่ไม่ต้องอยู่ตลอด ก็ทำให้อีกฝ่ายเริ่มกลัวเสียคุณได้แล้ว ทำไมการเงียบถึงทำให้อีกฝ่ายเริ่มลงทุน เมื่อคุณหยุดพยายามมากเกินไป สมองอีกฝ่ายจะเริ่มเปลี่ยนบทบาท จากผู้ถูกเลือก เป็นผู้ต้องพยายามรักษา นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะในจิตวิทยา คนจะเห็นค่ามากขึ้นกับสิ่งที่ตัวเองต้องลงทุน ทั้งเวลา ความคิด และความรู้สึก สัญญาณว่าคุณนิ่งถูกทางแล้ว อีกฝ่ายเริ่มทักมากขึ้น เริ่มถามไถ่คุณก่อน เริ่มกลัวว่าคุณจะหายไปจริงๆ เริ่มให้ความสำคัญมากขึ้น โดยไม่ต้องขอ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดเพราะคุณเปลี่ยนเขา แต่เกิดเพราะคุณหยุดลดคุณค่าของตัวเอง สรุปบทที่2แบบคมๆ เสน่ห์เกิดจากการไม่พร้อมตลอดเวลา ความเงียบที่มีชีวิตเท่ากับพลัง คนกลัวการสูญเสียมากกว่าการได้มา ยิ่งคุณนิ่งอย่างมั่นคง คุณยิ่งมีค่า และในบทที่ 3 ผมจะพาคุณไปดูว่า พฤติกรรมเล็กๆ อะไรบ้าง ที่คนส่วนใหญ่คิดว่าใส่ใจ แต่จริงๆ แล้วกำลังทำลายเสน่ห์ของตัวเองแบบไม่รู้ตัว บทที่ 3 7 พฤติกรรมที่คุณคิดว่าใส่ใจ แต่จริงๆ แล้วกำลังทำลายเสน่ห์ของคุณ หลายคนไม่ได้เสียเสน่ห์เพราะไม่ดีพอ แต่เสียเสน่ห์เพราะดีมากเกินไปในที่ที่ไม่ควร ต่อไปนี้คือพฤติกรรมที่ฟังดูเหมือนคนดี แต่ในเชิงจิตวิทยา มันกำลังบอกอีกฝ่ายว่า คุณยอมลดตัวเองเพื่อเขา รีบตอบทันที ทั้งที่คุณไม่ว่างจริงๆ ในยุคแชท การตอบเร็วกลายเป็นเหมือนหลักฐานของความใส่ใจ แต่ความจริงคือ การตอบทันทีทุกครั้งไม่ได้แปลว่าคุณสำคัญ แต่มันบอกว่า คุณไม่มีอะไรสำคัญกว่านี้ สมองอีกฝ่ายจะเริ่มคิดว่า เขาน่าจะว่างเสมอ และเมื่อคุณว่างเสมอ คุณก็จะไม่พิเศษ ทางที่ถูกต้อง ตอบตามจังหวะชีวิตจริง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องอธิบาย คนที่มีคุณค่าไม่จำเป็นต้องพร้อมตลอดเวลา อธิบายตัวเองมากเกินไป คุณเคยไหม พิมพ์ยาว กลัวเขาเข้าใจผิด กลัวเขาไม่พอใจ แต่ยิ่งคุณอธิบาย คุณยิ่งดูไม่มั่นคง คนที่มั่นใจไม่ต้องอธิบายทุกการกระทำ เพราะเขาเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเลือก เปรียบเทียบง่ายๆ ผู้นำที่แท้จริงไม่พูดว่า ฉันเก่งนะ เชื่อนะ แต่คนจะเชื่อเองจากท่าที ยอมทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์ คุณเลื่อนแผน คุณเปลี่ยนตัวเอง คุณฝืนความรู้สึก ในใจคุณคิดว่า เดี๋ยวเขาจะเห็นค่าเรา แต่ในความจริง คนไม่เห็นค่าของคนที่ไม่เห็นค่าตัวเองก่อน ยิ่งคุณยอม อีกฝ่ายยิ่งเคยตัว และเริ่มมองว่ามันควรจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เป็นฝ่ายทักก่อนตลอด การเริ่มบทสนทนาไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายเริ่มอยู่คนเดียว สมองอีกฝ่ายจะสรุปว่า ถ้าไม่ทัก เขาก็ยังมาเองอยู่ดี และนั่นคือการลดบทบาทตัวเองจากตัวเลือก เหลือแค่ความเคยชิน แสดงความรู้สึกมากเกินไป เร็วเกินไป คุณเปิดใจ คุณพูดทุกอย่าง คุณเทหมด แต่ความลึกต้องการเวลา สิ่งที่เปิดเร็วเกินไป มักถูกมองข้ามเร็วเช่นกัน เปรียบเหมือนหนังสือที่เล่าเนื้อหาทั้งหมดในหน้าแรก ใครจะอยากเปิดหน้าต่อ พยายามทำให้อีกฝ่ายสบายใจตลอด คุณไม่กล้าพูดความต้องการ ไม่กล้าขัด ไม่กล้าแสดงจุดยืน แต่คนที่ไม่มีจุดยืนจะไม่ถูกมองว่าน่าเคารพ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่การเอาใจ แต่คือการเคารพกัน กลัวความเงียบ หลายคนพิมพ์ต่อ แค่เพราะกลัวบทสนทนาจบ แต่ความเงียบไม่ใช่ศัตรู ความเงียบคือพื้นที่ที่ทำให้อีกฝ่ายคิดถึงคุณ คนที่กลัวความเงียบมักเป็นคนที่กลัวการถูกลืม และนั่นคือพลังลบที่สัมผัสได้ทันที คุณไม่จำเป็นต้องพยายามเพื่อให้ใครอยู่กับคุณ ถ้าเขาจะอยู่ เขาต้องเลือกคุณ ไม่ใช่คุณพยายามประคองเขาไว้ สรุปบทที่ 3 แบบคม ความใส่ใจที่มากเกินไป เท่ากับลดคุณค่า เสน่ห์เกิดจากความมั่นคง ไม่ใช่ความกลัว คนที่เลือกตัวเองก่อน จะถูกเลือกเสมอ หยุดพยายามในที่ที่ไม่เห็นค่า และในบทที่ 4 ผมจะพาคุณไปดูว่า คุณจะเปลี่ยนจากคนที่พยายามมากเกินไป ไปเป็นคนที่ใครก็ไม่กล้าเสียได้อย่างไร ด้วยพฤติกรรมเล็กๆ ที่ส่งพลังมาก
บทที่ 4 เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ใครก็ไม่กล้าเสีย โดยไม่ต้องง้อ ไม่ต้องแข็ง และไม่ต้องเล่นเกม เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการทำให้อีกฝ่ายกลัว แต่เกิดจากการทำให้เขารู้ว่า ถ้าเสียคุณไป เขาจะเสียอะไร และข่าวดีคือ คุณไม่ต้องเปลี่ยนบุคลิก ไม่ต้องพูดเก่ง ไม่ต้องหล่อสวยขึ้นทันที แค่เปลี่ยนพลังที่คุณส่งออกไป สร้างชีวิตที่ไม่รอใคร คนที่มีเสน่ห์คือคนที่มีชีวิตของตัวเอง มีเป้าหมาย มีสิ่งที่กำลังพัฒนา มีโลกของตัวเองที่น่าสนใจ เมื่อคุณไม่รอ อีกฝ่ายจะเริ่มกลัวตกขบวน คนไม่กลัวเสีย คนที่รออยู่ที่เดิม แต่จะกลัวเสียคนที่กำลังไปข้างหน้า ในโลกปัจจุบัน คนที่ยุ่งกับการเติบโต จะน่าดึงดูดกว่าคนที่ว่างเพื่อใครสักคนเสมอ ตอบด้วยคุณภาพไม่ใช่ความถี่ คุณไม่จำเป็นต้องคุยทั้งวัน แค่คุยแล้วมีพลัง พูดสั้นแต่ชัด ฟังมากกว่าพูด ไม่ต้องเล่าไปหมด บทสนทนาที่ดีไม่ได้อยู่ที่จำนวนข้อความ แต่อยู่ที่ความรู้สึกหลังคุย คนจะคิดถึงคุณไม่ใช่เพราะคุณพูดเยอะ แต่เพราะคุณทิ้งความรู้สึกบางอย่างไว้ 3. กล้าหยุดเมื่ออีกฝ่ายไม่ให้ค่า นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ คุณไม่ต้องทะเลาะ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องประชด แค่ถอยอย่างสงบ การเดินออกมาเงียบๆ คือการประกาศคุณค่าที่ดังที่สุด คนที่รู้ว่าคุณกล้าเดินออก จะไม่กล้าเล่นกับความรู้สึกคุณ 4. วางขอบเขตโดยไม่ต้องแข็งกร้าว เสน่ห์สูงสุดคือความสุภาพที่มีเส้น ไม่ตอบทันทีเสมอ ไม่ยอมทุกอย่าง ไม่ฝืนในสิ่งที่ไม่สบายใจ คุณไม่จำเป็นต้องพูดว่า ฉันมีขอบเขต แค่ใช้ชีวิตโดยไม่ข้ามขอบเขตตัวเอง คนจะรู้เอง 5. ทำให้อีกฝ่ายต้องลงทุนบ้าง ความสัมพันธ์ที่ยืนยาวต้องมีการลงทุนสองฝ่าย ให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มบ้าง ให้เขาปรับตัวบ้าง ให้เขาคิดถึงบ้าง คนจะหวงในสิ่งที่เขาต้องพยายามรักษา ถ้าคุณทำทุกอย่าง อีกฝ่ายจะไม่มีอะไรให้รักษาเลย 4. สื่อสารจากความนิ่งไม่ใช่ความกลัว น้ำเสียง ท่าที พลัง ทั้งหมดนี้คนสัมผัสได้ คนที่นิ่งไม่ได้ดูเย็น แต่ดูมั่นคง และความมั่นคงคือเสน่ห์ที่ยั่งยืนที่สุดในโลกนี้ วันที่คุณหยุดกลัวการเสียเขา คือวันที่เขาเริ่มกลัวการเสียคุณ สรุปบทที่ 4 แบบคม คนที่ไม่รอใครจะถูกตามหา คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ การถอยอย่างสงบเท่กับพลังสูง คนจะไม่กล้าเสีย คนที่กล้าเสียเขาได้ และในบทที่ 5 ผมจะพาคุณไปเจาะลึกว่า ถ้าอีกฝ่ายเริ่มห่าง เริ่มเฉย หรือเริ่มไม่ให้ค่า คุณควรวางตัวอย่างไร ให้สถานการณ์กลับมาอยู่ในมือคุณ โดยไม่ต้องง้อเลย
บทที่ 5 เมื่ออีกฝ่ายเริ่มห่าง เริ่มเฉย วางตัวยังไง ให้คุณกลับมามีอำนาจโดยไม่ต้องง้อ ช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ตอนทะเลาะ แต่คือตอนที่เขาเริ่มเฉย ไม่ทักเหมือนเดิม ตอบสั้นลง ความรู้สึกบางอย่างหายไป และคนส่วนใหญ่จะทำสิ่งเดียวกันคือ พยายามมากขึ้น ซึ่งนี่แหละครับ คือการตอกฝาโลงเสน่ห์ของตัวเอง สิ่งแรกที่ต้องหยุดทันที ก่อนจะรู้ว่าควรทำอะไร คุณต้องรู้ว่าอะไรห้ามทำเด็ดขาด ห้ามทักรัว ห้ามถามซ้ำว่าเป็นอะไร ห้ามอธิบายความรู้สึกยาวๆ ห้ามพยายามเรียกร้องความสนใจ เพราะทุกอย่างข้างต้นกำลังส่งสัญญาณเดียวกันคือ ฉันกลัวจะเสียเธอ และทันทีที่ความกลัวนี้ถูกส่งออกไป คุณจะเสียอำนาจทันที 1. ถอยหนึ่งก้าวแต่ไม่หายไป การถอยที่ถูกต้องไม่ใช่การหาย แต่คือการลดความถี่ ไม่ทักก่อนเสมอ ไม่ตอบทันที ไม่พยายามต่อบทสนทนา คุณยังสุภาพยังเป็นตัวเอง แต่ไม่วิ่งตาม คนจะเริ่มคิดถึงเมื่อเขาเริ่มไม่แน่ใจว่าคุณยังอยู่เหมือนเดิมหรือไม่ 2. อย่าเคลียร์ใจตอนที่คุณยังไม่มั่นคง หลายคนอยากคุยให้จบ อยากถามให้ชัด แต่ถ้าคุณยังรู้สึกอยากได้คำตอบมากกว่าอีกฝ่าย คุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันที การคุยที่ดีต้องมาจากจุดที่คุณพร้อมรับทุกคำตอบ ถ้ายังไม่พร้อม เงียบไว้คือทางเลือกที่ฉลาดกว่า 3. กลับมาโฟกัสตัวเองแบบให้เห็นจริง ไม่ใช่แกล้งยุ่ง ไม่ใช่ประชด แต่คือการใช้ชีวิตจริง พัฒนาตัวเอง ดูแลสุขภาพ ทำสิ่งที่คุณค้างไว้ และที่สำคัญ อย่าเอาทุกอย่างไปเล่าให้เขาฟัง ชีวิตที่น่าสนใจไม่จำเป็นต้องประกาศ 4. สื่อสารให้น้อยแต่มีน้ำหนัก ถ้าจำเป็นต้องคุย คุยแบบนี้ ไม่ตำหนิ ไม่อ้อน ไม่ขอความชัดเจน เช่น ช่วงนี้ผมขอใช้เวลากับตัวเองหน่อยนะ ประโยคเดียว ชัด สงบ และทรงพลัง 5. ปล่อยให้ความเงียบทำงานแทนคุณ ความเงียบคือสนามสอบของความรู้สึก ถ้าเขายังรู้สึก เขาจะกลับมาเอง ถ้าไม่ คุณก็ได้คำตอบโดยไม่ต้องเสียศักดิ์ศรี คนที่นิ่งได้คือคนที่ไม่แพ้ ท่อนกระแทกใจ แรงและจริง ถ้าเขาไม่กลัวการเสียคุณ การรั้งไว้ก็ไม่มีความหมาย สรุปบทที่ 5 แบบคม 1. อย่าพยายามในวันที่เขาเฉย 2. ถอยอย่างมีสติเท่ากับอำนาจ 3. ความนิ่งทำให้สถานการณ์กลับข้าง 4. ศักดิ์ศรีสำคัญกว่าการเอาใจ และในบทที่ 6 ผมจะพาคุณไปดูว่า เมื่อคุณนิ่งถูกทาง อีกฝ่ายจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้าง และคุณควรรับมือยังไงเพื่อไม่พลาดซ้ำสอง บทที่ 6 เมื่อคุณนิ่งถูกทาง อีกฝ่ายจะเริ่มแสดง 5 ปฏิกิริยานี้ และคุณต้องรับมือยังไง หลังจากที่คุณหยุดพยายาม หยุดวิ่งตาม หยุดลดคุณค่า สิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นแน่นอนคือ สมดุลอำนาจเริ่มเปลี่ยน และนี่คือ 5 ปฏิกิริยาที่มักเกิดขึ้น พร้อมวิธีรับมือแบบไม่เสียศักดิ์ศรี 1. เขาเริ่มทักมาเองมากขึ้น อยู่ๆเขาก็ทัก ถาม หรือส่งอะไรมาแบบไม่มีเหตุผล นี่ไม่ใช่เพราะคุณทำอะไรผิด แต่เพราะสมองเขาเริ่มรู้สึกว่า การเข้าถึงคุณไม่ง่ายเหมือนเดิม วิธีรับมือที่ถูกต้อง ตอบปกติ สุภาพ ไม่รีบต่อบทสนทนา อย่ากลับไปเป็นคนเดิมที่พร้อมตลอดเวลา 2. เขาทดสอบคุณด้วยความห่างแบบจงใจ บางครั้งเขาอาจหายไป ตอบช้าหรือเย็นลง นี่คือการหยั่งเชิง เขากำลังดูว่าคุณจะกลับไปวิ่งตามหรือไม่ วิธีรับมือ นิ่ง ไม่ประชด ไม่ทักซ้ำ ถ้าคุณไม่แกว่ง เขาจะแกว่งเอง 3. เขาเริ่มพูดถึงอดีตหรือความผูกพันเก่าๆ เช่น เมื่อก่อนเราคุยกันบ่อยเนาะ คิดถึงช่วงนั้นจัง นี่คือสัญญาณของความกลัวสูญเสีย วิธีรับมือ ยิ้มในใจ ตอบสั้นๆ เช่น ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ อย่าดึงอดีตกลับมา อย่าสัญญาอะไร 4. เขาให้ความหวังแบบคลุมเครือ เช่น ช่วงนี้ยุ่งแต่เดี๋ยวคงดีขึ้น ไว้ค่อยคุยกันอีกนะ นี่คือจุดอันตราย เพราะคนส่วนใหญ่จะหลงกลับไปหวัง วิธีรับมือ ฟัง รับรู้ แต่ไม่ฝากใจ ความหวังที่ไม่มีการกระทำคือกับดักทางอารมณ์ 5. เขากลับมาให้ความสนใจมากขึ้นจริง ๆ นี่คือกรณีที่ดีที่สุด เขาเริ่มลงทุน เริ่มสม่ำเสมอ เริ่มชัดเจน วิธีรับมือ อย่ารีบให้ทั้งหมด ให้ทีละน้อย ดูการกระทำสม่ำเสมอ คนที่จริงไม่กลัวการพิสูจน์ด้วยเวลา การนิ่งไม่ใช่เพื่อดึงใครกลับมา แต่เพื่อดูว่าใครควรอยู่ต่อในชีวิตคุณ สรุปบทที่ 6 แบบเข้าใจง่าย 1. การนิ่งเปลี่ยนอำนาจ คนจะทดสอบเมื่อเขาเริ่มกลัวเสีย 2. อย่ากลับไปเป็นคนเดิมเร็วเกินไป 3. ดูการกระทำไม่ฟังแค่คำพูด และในบทที่ 7 ผมจะสรุปทั้งหมดให้คุณเห็นชัดว่า คุณจะออกจากวงจรพยายามมากเกินไปจนเสียเสน่ห์ได้อย่างถาวร และกลายเป็นคนที่มีคุณค่าในทุกความสัมพันธ์ได้อย่างไร บทที่ 7 บทสุดท้าย เลิกพยายาม แล้วคุณจะไม่ต้องเสียเสน่ห์อีกต่อไป ตลอดทั้งบทความนี้ คุณอาจเริ่มมองเห็นความจริงบางอย่างชัดขึ้น ไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีพอ ไม่ใช่ว่าคุณให้ไม่มากพอ แต่เพราะคุณให้มากเกินไปในที่ที่ไม่ควรให้ และความจริงที่เจ็บที่สุดคือ คนที่พยายามมากที่สุด มักเป็นคนที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่เพราะโลกใจร้าย แต่เพราะคุณกำลังใช้วิธีที่ผิดกับความสัมพันธ์ที่ต้องการความสมดุล แก่นแท้ของทุกบทเรียน เสน่ห์ไม่ใช่เทคนิค ไม่ใช่การเล่นตัว และไม่ใช่การคุมเกม เสน่ห์คือพลังภายในที่บอกคนรอบข้างว่า ฉันเลือกคุณ แต่ฉันก็เลือกตัวเองเช่นกัน วันที่คุณเข้าใจข้อนี้ คุณจะหยุดกลัวการเสียใคร แล้วเริ่มดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าคุณจริงๆ วงจรเดิมกับวงจรใหม่ วงจรเดิม พยายาม กลัวเสีย ยอม ถูกมองข้าม เจ็บ วงจรใหม่ เคารพตัวเอง นิ่งอย่างมั่นคง มีขอบเขต ถูกให้ค่า ความสัมพันธ์ที่สมดุล คุณไม่ต้องเปลี่ยนใคร แค่เปลี่ยนมาตรฐานที่คุณยอมรับ บทเรียนสำคัญที่อยากให้คุณจำ คนที่ใช่ไม่ต้องรั้ง คนที่เห็นค่าจะไม่ทำให้คุณต้องพยายามเกินพอดี ความรักที่ดีไม่ต้องแลกกับศักดิ์ศรี การรักตัวเองไม่ได้ทำให้คุณเสียใคร แต่จะคัดกรองใครควรอยู่ วันที่คุณหยุดพยายามในที่ที่ไม่เห็นค่าคุณ ไม่ใช่วันที่คุณแพ้ แต่คือวันที่คุณชนะตัวเอง สรุปสุดท้ายของทั้งเรื่อง การพยายามมากเกินไป ไม่ได้ทำให้คุณถูกรักมากขึ้น แต่มันทำให้คุณถูกรักน้อยลงโดยไม่รู้ตัว เสน่ห์ที่แท้จริงเกิดจากคนที่กล้าอยู่คนเดียวได้ กล้าเดินออกมาได้ และกล้าเลือกตัวเองก่อน และคนแบบนี้แหละครับ ที่ใครๆก็ไม่อยากเสีย